ได้ออกมาประจำหน้าที่ ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจาก กระทรวงแถลงข่าววัฒนธรรมและท่องเที่ยวได้เกียรติออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์หวยนำสัตว์เพื่อทำการออกเลขรางวัลขอเฮียนเชิญ หวยนำสัตว์แม่นนำไส้หน่วยบานทั้งหมดสี่สิบหน่วยบานและจะเสี่ยงเอาสี่หน่วยบานมาเป็นผลการออกเลขรางวัล หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ข้างที่หนึ่ง ได้แก่หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่หมายเลขสองแปดนามสัตว์เลขไก่ หวยนำสัตว์ซื้อสี่นำสัตว์ในหนึ่งเกมสามารถลุ้นถูกรางวัลได้นับแต่รางวัลที่หนึ่งถึงรางวัลที่หก หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ข้างที่สอง ได้แก่หมายเลขศูนย์เจ็ดนามสัตว์เลขหมูหมายเลขศูนย์เจ็ดนามสัตว์เลขหมู หวยนำสัตว์รางวัลที่หนึ่งต้องถูกสี่นำสัตว์เลี้ยงตามลำดับแต่ซ้ายหาขวาซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัลห้าร้อยล้านกีบต่อหนึ่งรางวัล หน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ข้างที่สาม ได้แก่หมายเลขศูนย์หนึ่งนามสัตว์เลขป่าน้อยหมายเลขศูนย์หนึ่งนามสัตว์เลขป่าน้อย หวยนำสัตว์รางวัลที่หกต้องถูกสี่นำสัตว์จะสลับอยู่ตำแหน่งใดก็ได้ซื้อ หนึ่งพัน กีบมูลค่ารางวัลสิบล้านกีบต่อหนึ่งรางวัล และหน่วยบานหมายเลขนำสัตว์ข้างที่สี่ ได้แก่หมายเลขสี่ศูนย์นำสัตว์เลขนกอินทรีหมายเลขสี่ศูนย์นำสัตว์เลขนกอินทรี ขอขอบใจนะคณะกรรมการ ผลการออกเลขรางวัลหวยนำสัตว์ก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อย ต่อไปแม่นจะได้ทำการออกเลขรางวัลสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า
ขอให้พนักงานออกเลขรางวัลได้ออกมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัล ในโอกาสต่อไปขอเฮียนเชิญคณะกรรมการผู้ต่างหน้าจากศูนย์กลางแนวลาวสร้างชาติได้ให้เกียรติขึ้นมาประจำหน้าที่อยู่อุปกรณ์ออกเลขรางวัลขอเฮียนเชิญ สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าซื้อหนึ่งเกมสามารถลุ้นได้ถึงสามรางวัล สลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าหน่วยที่หนึ่งได้แก่หมายเลข หนึ่งศูนย์หมายเลขหนึ่งศูนย์ รางวัลที่หนึ่งมูลค่ารางวัลเริ่มต้น หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ล้านกีบรวมมีอากรรางวัล หน่วยที่สองได้แก่หมายเลขสองเก้าหมายเลขสองเก้า รางวัลที่สองมูลค่ารางวัลสี่ล้านกีบรวมมีอากรรางวัล หน่วยที่สามได้แก่หมายเลข สามแปดหมายเลขสามแปด รางวัลที่สามมูลค่ารางวัลห้าสิบสองพันหกร้อยสามสิบเอ็ดกีบรวมมีอากรรางวัล หน่วยที่สี่ได้แก่หมายเลข หนึ่งเจ็ดหมายเลขหนึ่งเจ็ด กรณีมีเงินรางวัลสะสมแม้จะได้บวกเพิ่มกับรางวัลเริ่มต้นซึ่งจะแบ่งปันตามจำนวนผู้ถูกรางวัลตัวจริง และหน่วยที่ห้าได้แก่หมายเลข หนึ่งสามหมายเลขหนึ่งสามขอขอบใจนำคณะกรรมการ การออกเลขรางวัลสลากพัฒนาห้าทับสี่สิบห้าก็ได้ออกมาสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยต่อไปแมนจะได้ทวนคืนผลการออกเลขรางวัลทั้งหมดให้บรรดาท่านได้รับทราบอีกครั้ง
ผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าสิบแปดออกข้างวันที่สิบหกเดือนสิงหาปีสองพันสิบสี่รางวัลเลขหกตัวได้แก่หมายเลขสามแปดแปดสองสองสี่ สามแปดแปดสองสองสี่เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขแปดแปดสองสองสี่ แปดแปดสองสองสี่เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลข
ท่านผู้ชมที่ท่านได้รับชมผ่านไปแล้วนั้นก็แม่นผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาประจำงวดที่เก้าสิบแปดของวันจันทร์วันที่ยี่สิบหกสิงหาคมสองพันยี่สิบสี่เพียงสมัยจะขอทวนคืนที่ท่านผู้ชมนั้นได้รับทราบกันตื่มอีกครั้งหนึ่งผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาได้เลขเสียงหกตัวได้แก่หมายเลขสามแปดแปดสองสองสี่เลขห้าตัวได้แก่หมายเลขแปดแปดสองสองสี่เลขสี่ตัวได้แก่หมายเลขแป สอง สอง สี่ เลขสามตัวได้แก่หมายเลขสอง สอง สี่ เลขสองตัวได้แก่หมายเลขสอง สี่ และเลขหนึ่งตัวท้ายได้แก่หมายเลขสี่ จากนั้นสืบต่อออกหวยนำสัตว์จึงจะได้ทำการออกสี่ครั้งด้วยกัน ได้แก่หมายเลขสองแปดถือกับเลขนำสัตว์เลขไก่หมายเลขศูนย์เจ็ดถือกับเลขนำสัตว์เลขหมู หมายเลขศูนย์หนึ่งถือกับเลขนำสัตว์เลขปลาน้อย หมายเลขสี่ศูนย์ถือกับเลขนำสัตว์เลขนกอินทรีลำดับต่อไปก็จะเป็นการออกสลากพัฒนา ห้าทับสี่สิบห้า ออกห้าครั้งด้วยกัน ได้แก่หมายเลข หมายเลขหนึ่งหนึ่ง หมายเลขสองเก้า หมายเลขสามแปด หมายเลขหนึ่งเจ็ด หมายเลขหนึ่งสาม เวียงสมัยก็ต้องขอแสดงความยินดีนำบรรดาท่านที่ได้เสี่ยงโชคนำทางรัฐวิสาหกิจหวยพัฒนาและถือเลขรางวัลในงวดนี้ มาฮอดนี้เวลาของการถ่ายทอดสดผลการออกเลขรางวัลหวยพัฒนาก็แม่นหมดเวลาลงเพียงเท่านี้ พบกันได้ใหม่ในงวดต่อไปสำหรับมื้อนี้สบายดี
จึงเรียกร้องให้ซื้อหวยพัฒนา